วัยทองใช้น้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองแทนการใช้ฮอร์โมนได้ไหม หมอมีเหตุผลมาให้ด้วยกัน 3 ข้อ ข้อที่ 1 เราจะคิดว่าน้ำเต้าหู้หรือว่าถั่วเหลืองต่างๆเนาะเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติ แต่ไม่ใช่ bioidentical hormone ก็คือว่าพวกถั่วเหลืองเขามีเอสโตรเจนของเขาอยู่ที่เราเรียกกันว่าไฟโตเอสโตรเจนซึ่งไฟโตเอสโตรเจนของเขาเนี่ยโครงสร้างไม่เหมือนร่างกายของเรานะ มันเป็นเอสโตรเจนของพืชอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ทดแทนกันไม่ได้ ข้อที่ 2 คือในถั่วเหลืองมีไฟโตเอสโตรเจนแต่ไม่มีโปรเจสเตอโรนหมอเคยพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงเนาะว่าจะต้องมีเอสโตรเจนและมีโปรเจสเตอโรนเอสโตรเจนเป็นตัวกระตุ้นส่วนโปรเจสเตอโรนเป็นตัวเบรกถ้าเกิดเรามีแต่เอสโตรเจนเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งนะเพราะฉะนั้นการใช้ฮอร์โมนเสริมต้องใช้ทั้งเอสโตรเจนทั้งโปรเจสเตอโรนเพราะโปรเจสเตอโรนเป็นตัวป้องกันมะเร็งนะครับผมถ้าเกิดคนที่ใช้ไฟโตเอสโตรเจนอย่างเดียวเลยคือเอสโตรเจนจากพืชมันก็จะสามารถกระตุ้นเอสโตรเจน receptor ได้หรือตัวรับเอสโตรเจนเนาะของที่เต้านมต่างๆเนี่ยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งได้เช่นกันนะครับแล้วก็ในคนที่เป็นมะเร็งเต้านมไปแล้วหมอจะห้ามทานสารสกัดจากถั่วเหลืองทั้งหมดเพราะว่ามันกระตุ้นมะเร็งได้นะครับเหตุผลข้อที่ 3 ถั่วเหลืองเนี่ยเป็นพืชลำดับต้นๆเลยที่มีการตัดต่อพันธุกรรม GMO นะครับเขาเนี่ยพบว่าตัวถั่วเหลืองที่มันขึ้นราเนี่ยนกหนูมันไม่กินเขาก็เลยตัดต่อพันธุกรรมเอายีนของราเนี่ยฝังเข้าไปในถั่วเหลืองถ้าเกิดมันเป็นออร์แกนิกเนี่ยต้นทุนมันจะสูงนะครับ